ก็มีสมาชิกอยากชมตัว 401 นะครับ ตัวนี้ผมได้เป็นตัวหว่านข้าวมาครับ จากญี่ปุ่นครับตัวนี้ ก็ได้มาชมกันนะ ชุดสีเคลือบเงาใหม่นะครับ ตัวถังน้ำมันนี้แท้นะครับ ถังแท้ ให้ดูรอบๆครับ ผมชนหางของมากิต้านะครับ ตอนแรกชนหางกับหางสองท่อนของมันครับ เป็นหางตัวนี้ครับสองท่อน รูปทรงมันผมว่าสวยดีนะครับ ตัว รอบมันจะมาไวมากครับ